ค่ะ สวัสดี FC ทางช่องนะคะ มื้อนี้นนทิยากลับมาหาปู่ มาหาหลวงตาสามหานะคะ เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมาบัดหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะ นนทิยาก็จะมาตามอีกเพื่อปู่เพิ่นให้โตใหม่ แก้มือใหม่นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ทางช่องนะคะ ไปฟังนำกันเลยค่ะว่าหลวงตาหรือหลวงปู่สามหาเนี่ยนะคะ จะให้เป็นโตใดในงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 นะคะ
สามชัยครับ
สามชัยสิ โอ้ อยู่ไกลกันเนี่ย ชื่อหยังล่ะนั่น ยูทูบกันนั่น
เฮงรุ่งเรือง 59 ครับ
ฮะ
เฮงรุ่งเรือง 59 ครับ
เฮงรุ่งเรือง 59
ครับ
น้องหลานหยังนั่น
นนทิยาค่ะ นนทิยาพารวย
นนทิยาพารวย ปู่นี่ปู่สาม สามหา สามหาเด้อ นี่หลวงปู่สามหา
ปู่สามหา
ปู่สามหา
ครับ
หลวงปู่สามหา แต่ว่าก็มันก็คือช่วงเข้าบอกกัน
อันนี้ช่องร้านเอาไว้นี่ เพื่อผู้อยากมา
นี่ เออ แอดมินนี่พาพี่น้องมาตาม
เออ ตาม
โชคลาภตามแนวทางนำปู่สามหานะครับเด้อ
สามหา
นะครับ
เพราะว่าปู่ก็ฝันดีดีกว่านี้
อ๋อ ปู่ฝัน
ฝันอยู่ ฝันว่าเด็กน้อยเขามาขอเงิน บัดขอเงิน ปู่เลยว่า เงินไปเอานำหลวงพ่อเพิ่นเด้อ หลวงปู่เพิ่นมีเงินอยู่
ครับ
เอ้า เจ้าจะเอาไปหยัง ปู่เลยว่า เจ้าไปซื้อเสื้อผ้านุ่งบ่นะ เรามาแล้วบ่นุ่งผ้าดิ มาสองคน
ครับ
ผู้หนึ่งบ่นุ่งผ้า ผู้น้อย ค่อยเป็นอายปะ คันเจ้าอยากได้เห็น คันเจ้าอยากได้เห็นเสื้อผ้าอีหลีนั่น เจ้าบอกเลขข่อยเบิ่งกันนะ มันก็เลขก็อยู่นำหลวงปู่ตัวมันบ่า เอ้า สิอยู่นำหลวงปู่นี่ก็ยังว่าไปถามเจ้า ตายว่า
ครับ
ไปถามเจ้า เจ้าก็บอกข่อยตัวเนาะ ไอ้น้อย บอกเพิ่นละแม่ ไอ้น้อยว่า ไม่ยึด คืออยู่นำปู่เพิ่นน่ะ เลขอยู่นำปู่นี่แหละ เอาอยู่นำปู่ตัวใด แล้วอันนี้น้อยนะว่า อันถามกัน ถามหลวงตา หลวงตาได้ถามว่า อยู่นำหลวงปู่ตัวใด หลวงปู่ก็บ่บอกเด้ เพราะท่านได้ว่า ท่านได้บอกว่าตัวใด โอ้ย เลขกันอยู่นำหลวงปู่เนี่ย งวดก่อนนี่หลวงปู่ยังได้อยู่ เอาเจ้าก็สิรู้จัก โอ้ย บ่รู้จักเลย ผมเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นะ เด็กน้อยเนาะ เนี่ย แล้วอยู่เมียนนะ ไปเที่ยวมาเที่ยวมา เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
กุมารบ่ปู่ เป็นกุมารบ่ค่ะ
บ่ เป็นเด็กน้อย เป็นคือยังมันมานำก้นกัน ย่างมานำกันไง
อัน
มาแต่ทางเมรุบ่ครับ
ที่ว่าเพิ่นตายแล้วบ่ปู่
สิตายแล้วล่ะ ค่ะ พี่กับน้อง แต่ว่าผู้พี่นั่น อันผู้ประมาณเป็นแว่งแล้วคนผู้พี่แต่ว่าบ่นุ่งเสีย
ค่ะ
นุ่งผ้าอยู่แต่ว่าผู้น้องบ่นุ่งหยังจังแนวน้อยๆ
ค่ะ
ดากงอเอาเจ้าคือบ่นุ่งผ้าหลวงตาว่า บ่นุ่งแล้วบ่มีสิมาขอไปขอผ้าน้ำหลวงพ่อน้ำหลวงปู่นี่
อืม
เอา ข่อยผ้าที่มีผ้าจังได หลวงปู่คือมีหลายอยู่พะนั้นว่า มันก็ได้หูจักหลวงปู่มีหลาย หลวงปู่มีผ้าหลายก็ดอกแล้วนะเอา มันก็หูจักตัวหลวงตาว่ามันก็มีวิผ้าเป็นลังกระจอกมาถวายเนาะ ผ้านุ่งของเด็กน้อยของ
เป็นเสื้อผ้าของ
เสียผ้าเป็นลังอยู่ในเนี่ย2-3ลังพุ่นนะ
ครับ
อันบัดนี้ว่าจะไปให้มูลนิธิเขา แล้วหลวงปู่หลายก็ดอกกันนะ
อืมเพิ่นฮู้
มันหูจักมันจะได้หูจักว่า
ป้าเพิ่นคือแม่นครับ
มันก็หูจักว่าหลวงตามีผ้าว่ะ
เสื้อผ้าเด็กน้อยบ่
มันเสียผ้าผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยทั้งเสียผ้าผู้ใหญ่นี่แหละแต่ว่าเอาเจ้าเสียเอายกโต หลวงปู่ไอ้เท่าไรก็เอาเท่านั้นแหละพะนะ คันเจ้าเสียเอาเรียกเจ้าก็ต้องบอกเรียกข่อยก้อนมันนะ เอาเลขกันแน่ๆหลวงปู่เดี๋ยวพะนะมันจะได้หูจักว่าเลขอยู่นำหลวงปู่ หลวงปู่ก็งงอยู่เอามันคิดได้หูจักว่าเลขอยู่นำหลวงปู่ว่ะ จะว่าตัวใดเอามาอยู่นำข่อยเลย มันเลยว่า47นั่นเด้พะนะหลวงปู่ยังเขียนงอกๆอยู่พะนะมันว่า มันก็หมายความมันดีที่เลย
มันว่า47
มันว่าสิ
เอาความเป็นจริงผู้ที่เขียนตัวนั้นนี่ลีบ่ค่ะ
เอาเขียนน่ะเขียนไว้อยู่นี่
เอา <laughs> มันคือแม่น
แต่ว่างงอยู่ เนี่ยเอานี่ซุปเปอร์เอาทายเอาเนี่ยทายเอาเลยเนี่ยทายเนี่ยมีนี่ละ ตัวเด็ดๆตัวเด็ดๆมันก็อยู่ในนั้นละ มันเด็กน้อยบอกกับฝันทำนั่นแหละ เอาใส่ฝันนั่นโลด นี่จังซั่นละ
เอา อันนี้ก็คือจักล่วงหน้าแต่นี่ก็ได้ <laughs> ลุงเฮงเอามาจะใส่ 47 74
มาแต่ใส่อี
เอาก็ลงซื้ออยู่หน้าที่ดินนี่
เอามามันก็ถือว่าเถียงกันนี่
โอ้
เป็นจังไรล่ะนั่นล่ะทายเอานั่นล่ะลูก
อืม
ดวงมันเฮาสิถือกัน
ขยายก็ได้ตัวเอาสมมุติขยายก็ได้
ดวงเฮาสิถือกันอยู่ดอกเอาใจ ไอ้ซุปเปอร์เฮาเบิ่งนำทุกคนนั่นล่ะหาเพิ่นมีดวงนำเฮาหาเฮามีดวงให้เพิ่น
อันนี้งวด 1มีนาอันเป็นเทิงๆนี่บ่ปู่งวดวันที่1เมษา
มีสะพานบุญให้เพิ่นนำ เรื่อง1 เมษายนนี่ล่ะ
ฝั่งนี้เป็นล่างฝั่งนี้เป็นบนบ่ค่ะ
เอาบนเอาล่างเลย
เดี๋ยวนนทิยาสิลอกเอาจังสังง่าย
ลอกเอาเลยลอกไปต้นเขียนนั่นลอกไป
ลอกออกมานะครับ ลอกออกมา
เอาไปทุกคนนั่นล่ะ
เป็นความฝันของปู่เพิ่นนะครับ
มันเป็นความฝัน
เป็นความฝันของปู่เพิ่น
ความฝันบ่มันนั่นอีหลีความฝันของปู่
ฝันว่า
ความฝันนี่บ่เป็นตาที่พึงเสียเด้ปู่ว่าแต่ตกอยู่กดยังโง่เขาใส่ดังกันว่า
<laughs>
เห็นว่าจะว่า
แม่นครับแม่น
จะไปเสีย
แม่น
ความฝัน
เสียเต็มร้อยก็บ่ได้เนาะปู่เนาะ
มันเต็มร้อยบ่ได้คือว่า
ใส่87 86 83
มีผู้วิ่งมาหลางวดว่าหั่น
87 86บ่ค่ะ
เอ้ยหลวงปู่ว่าให้วิ่ง
3
แล่นนั้นหันได้บอก6 กับ
3 ตัว
6กับ8ได้วิ่งแล่นนั้นหันได้
386บ่
386
แต่มันมีผู้วิ่งเลยได้เนาะ
3 8 ใช้มักวิ่งมักแลนก็คือ8นะคะ87
ข้างล่างข้างบน
86 83เลข3ตัวกับ386ตัวเน้นคือ86ที่นนทิยาวงไว้เนี่ยนะคะเด้อฟังนี่เป็นลางนะคะลาง ผู้ใดมักวิ่งมักแลนกับ4ปูไห่14 24 47กับความฝันของปูก็คือเด็กน้อยบอกก็คือ47หางเดียวตัวเดียวตรงกันนะคะในงวดวันที่1 เมษายน 2565นะคะ เข้ามา4งวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่หลุดงวดนี้เขาก็มาตามต่อนะคะ ปู่เพิ่นก็ว่าฝันความฝันกับเพิ่นเฮ็ดไว้ก็แต่ว่าเลขวิ่งเข้านะคะ
จับบ่ถือซื่อๆ
นะคะ
เลขวิ่งมันเข้าอยู่6กับ8หมดลงหัน เวลาก็มันก็ยากเขียนไว้อยู่ตัว
เขียนไว้อยู่ค่ะ
6กับ8เด้อวิ่งแล่นนั้นหันเด้อต้องบอกอยู่ เอาไปแล่นนั้นหันเด้อยังว่ามีผู้มักแล่นอยู่6กับ8เด้องวดของหัน มันบ่มีเกียร
ตอนนี้ก็ได้รอบนะครับความฝันของปู แล้วก็ตัวเลขของปู35นะครับ นี่นะครับเป็นตัวล่าง
เพิ่นฝันได้47ตัวเดียวเด้
บอก
จ้าเพิ่นฝันได้47ตัวเดียว
ได้47ตัวเดียวนะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็น เลขนะครับ
เป็นเลขสูตรของปู่เฮ็ด
เป็นสูตรบอก
คือปู่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วอันนี้เพิ่นฝันว่าอันเด็กน้อย
ครับ เพิ่นได้ฝัน
เด็กน้อยว่าเลขอยู่น้ำปู
ครับ
ปูเลยว่าคือหูจักหูได้จังใดคันหูว่าเลขอยู่น้ำปูน้ำปูตัวใดเขาก็เลยว่าเด็กน้อยก็เลยว่า47แต่ว่าปูบัดเฮ็ดไว้อีหลี47ตัวเน้นซ้ำข้างล่าง
เฮ็ดได้แล้ว
ค่ะ
ผัดมาเว้าในความฝันผัดเว้าตรงกันเป๊ะเลย
มันก็เลย
คือรู้นะ
มันคือรู้จักว่าจะนี่ เกียร์พาอยู่นี่
แต่ว่าอาจจะเป็นบารมีของปู่เพิ่นก็เป็นได้นะครับ ได้ดึงจ้องให้เฮาพี่น้องทางช่องของเฮาได้มาตามเพิ่นตามแนวทางของเพิ่น ถ้าได้เป็นโชคดีเลยขอสาธุน้ำพี่น้องเด้อจะมาร่วมทำบุญกันนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แต่ว่าเด็กน้อยบ่บอกว่าเป็นบนเป็นล่างมันบ่ปู
ว่าก็วันคือล่างนี่เลย มันโมขึ้นมา
เอาบ่ขึ้นมาเขายืนอยู่ข้างล่าง
มันยืนอยู่แต่บอกมันคือว่าไหวพระแน่วันนี้ว่า
ค่ะ
บ่ไหวหรอกนะ เที่ยวไปเที่ยวมาซุมื้ออยู่พันว่า
อ๋อก็ไม่คิดว่าเป็นลางเลยครับ
หลวงปู่คิดว่าเป็นลางอันนี้
นะคะ
เพราะมันอยู่ข้างล่างมันบ่กล้าขึ้นมา
คนมันบ่ขึ้นมาหาหลวงตา
อ๋อ
ปูเฮ็ดไว้แล้วเขาก็มาทวงมาเลขอยู่น้ำปู
หลวงปู่เห็นไว้มื้อนั้นเนี่ยมันจะยังไม่
ตัวอื่นบ่ทวงทวงแต่47ตัวเดียวบ่ค่ะ
มันถ่วงคือมันว่า
นะคะแนวทางของปูนะคะ
ตัวใดก็ว่าอยู่น้ำปูว่าที่เขียนปู
ไว้แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เจ้าได้หัวเจ้าว่าเขียนไว้ เลยมาขึ้นมันหัวเมียขึ้น เอ๊ะ มันจังได๋บ่ฮู้จักว่ากูมีเสื้อผ้า มันมาขอเสื้อผ้าเลยเอาให้เลยล่ะวะ
โชคๆ มันๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาไปให้แล้ว หยาดน้ำหาแล้ว ไป เอาไปสองชุด สามชุด สี่ชุด แล้วก็ไปหยาดน้ำ แล้วก็เผา แล้วก็หยาดน้ำให้หาให้ลาวเลย ให้ลาวแล้ว
ครับ
นี่ล่ะ
ปู่เคยฝันทำนองนี้ดูบ่ครับ
ฝันสองเทื่อ สามเทื่อนี่
นี่บ่เทื่อที่สามครับ
นี่แหละเทื่อที่สาม
เข้าบ่ปู่
เข้างวด